แจ๊สจัดเต็มสุดพีคอวยพรรับปีใหม่ ขอให้โชคดีมีชัยเหมือนครอบครัวผม งานนี้ครับต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตนั้นฮากันกระจาย เมื่อตลกชื่อดังอย่างหนุ่มแจ๊สชวนชื่นครับหรือแจ๊สสปุ๊กนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กควงภรรยาคนสวยอย่างแจงแจงจิตพรหมยศพร้อมลูกสาว มาอวยพรปีใหม่แบบฉีกแนวสุดๆ โดยหนุ่มแจ๊สและสาวแจงนั้นครับมาเต็มในชุดสุดมอมแมม เรียกเสียงฮาแบบสุดๆ ก่อนโพสต์ภาพลง IG พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ ขอให้โชคดีมีชัยเหมือนครอบครัวผมนะครับแฮชแท็กตลกรูปหล่อพ่อรวย รถเก๋งติดแก๊สแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก งานนี้ครับทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆนั้นหัวเราะกันท้องแข็งกันเลยทีเดียวครับ กับลุคอวยพรปีใหม่สุดฮาของครอบครัวนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ